สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยทำข้าวหมูแดงเนาะหมูแดงกับหมูกรอบนะคะ อันนี้คือหมูกรอบ พี่อ้อยทำเป็นเจเนาะแต่ว่าตัวพี่อ้อยต้องทานไข่นะคะ เพราะว่าคุณหมอยัง ไม่ได้ให้หยุดนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นไข่ขาว2ฟองนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไข่ขาวไข่แดงนะคะ1ก็คือต่อมื้อพี่อ้อยจะต้องทานแบบนี้นะคะ3ฟองเนาะต่อมื้อก็3ฟอง ตัวน้ำ ที่จะต้องราดนะคะพี่อ้อยทำไว้แล้วเนาะก็คือเป็นน้ำส้มนะคะกับซีอิ๊วดำแล้วก็ ปรุงรสนะคะ ก็จะอยู่ข้างนอก ยกไปให้ลูกแล้วเนาะอันนี้พี่อ้อยก็ ใส่เป็นซีอิ๊วดำตรงนี้ก่อน เพื่อสุขภาพเนาะ วันนี้ได้กำหนดฉีดยาอีกแล้วพี่อ้อย อาทิตย์หนึ่งฉีดยา2เข็มนะคะ ฉีดวันอาทิตย์ กับวันพุธ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ